สถานการณ์ตอนนี้จับตามองให้ดีการเมือง สุดๆผุดผุด หุ้นก็ตกลงอย่างต่อเนื่องฮะ ปิดถึง 1,300 จุดนักลงทุนไม่มีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเลยนะครับเพราะที่ผ่านมาการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการเมืองฮะกำลังเดือดผุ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 ดเลยทีเดียว
เล็บที่นี่บ่อย
มานวดตัว คือมาเมื่อ ตอนเปิดใหม่ๆแล้วก็พอดี
อืม
ต้องไปอยู่เมืองนอกก็เลยไม่ได้มา
อืม ค่ะพอดีค่ะค่ะท่านหนูขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงว่าท่านพร้อมไหมคะวันที่18มิถุนายน
โอ้ย ยังไม่
ที่ผมได้ทราบมานะครับณตอนนี้ กระบวนการตุลาการนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านผู้พิพากษานะครับท่านอัยการนะครับ ตุลาการเนี่ยฮะตอนนี้ มีขบวนการในการติดสินบน ตุลาการนะครับมีขบวนการในการติดสินบนอัยการนะครับ เพื่อช่วยคดี กับบุคคลสำคัญภายในประเทศ ซึ่งมีเงินหมุนเวียนน่าจะร่วม 2,500 ถึง 3,000 ล้านด้วยกันในรอบนี้ ซึ่งบุคคลสำคัญดังกล่าวเนี่ย เพิ่งได้เงินมาจาก ในรอจุดๆนะครับ เป็นคนอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นฮ่องกงนะครับ ที่ฮ่องกงนะฮะ เป็นคนฮ่องกงมาเก๊าประมาณนี้นะครับเขาให้มาประมาณมัดจำมาประมาณ10,000 ล้านด้วยกัน นะครับ ให้กับบุคคลสำคัญนะฮะให้กับบุคคลสำคัญให้เอามาเคลียร์ทางในการตั้งEntertainment Complex ในประเทศไทย แต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าใครเป็นคนรับแต่ทราบว่าได้มา 10,000 ล้านบาทด้วยกัน แล้วเอาเงินนั้นมาเคลียร์ทางให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ของ บ้านของเมืองณปัจจุบัน ซึ่งทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเสียหายมาก ไม่ว่าจะเป็นอัยการ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาเนี่ยเสียหายมากณปัจจุบันเนี่ยทั้งอัยการทั้ง ผู้พิพากษาเนี่ยก็ได้ตั้งกรรมการสอบ ว่าเรื่องนี้มันจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนแต่ มีโอกาสสูงมากว่าจะเป็นจริงนะครับ แล้วก็พยานหลักฐานค่อนข้างพร้อมมูลนะครับ ก็อันตรายฮะอันตรายมันต้องตรงไปตรงมานะฮะต้องตรงไปตรงมาแล้วก็ บุคคลสำคัญ ของเรานะตอนนี้นะครับก็หาที่พึ่งไม่เจอนะครับเห็นว่าไปเข้าวัดเข้าวา จะให้พระไปช่วยเคลียร์ทางให้ทราบมาว่าพระไม่สามารถเคลียร์ทางให้ได้เพราะถ้าพระไปเคลียร์ทางให้พระก็อาจจะถูกถอดยศ ออกก็เป็นได้นะฮะ ก็มีโอกาสสูง เพราะฉะนั้นการเมืองประเทศไทยเนี่ยวุ่นวายมากนะครับ วุ่นวายสุดๆนะฮะ แล้วก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเกิด อะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นที่จะทำให้ บ้านเมืองกลับคืนสภาวะปกตินะครับก็อย่างว่าล่ะครับ ในระบอบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ มันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรฮะมันก็คือเผด็จการอย่างหนึ่งเหมือนกันโดยการใช้เงิน ส่วนเผด็จการโดยการใช้การยึดอำนาจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหาร ว่าผู้บริหารเนี่ยมีฮิริโอตปะหรือเปล่าถ้าไม่มีฮิริโอตปะก็น่ากลัวแต่ถ้ามีฮิริโอตปะก็เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นณสถานการณ์ตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ฟังสถานการณ์
ไอ้พวกนี้
ไปเรื่อยๆนะครับ
กำลังใช้กระบวนการถุงขนมภาค2ครับพี่น้องครับกำลังมีการวิ่งเต้นให้อดีตประธานศาลฎีกา2คนอดีตอัยการสูงสุด1คนพยายามวิ่งเต้นให้เขาได้รับการประกันตัวในวันที่ 18 มิถุนาที่ถึงนี้ครับแหล่งข่าวบอกผมชัดเจนว่าในวงการตุลาการไม่ happy ผมฟังแบบนี้ผมสบายใจผมยังเชื่อมั่นว่าวงการตุลาการไม่เอาถุงขนมครับพี่น้องครับเวลาพวกเราประชาชนลำบากมีปัญหาคดีต้องต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายใช่ไหมแต่ไอ้คนนี้เวลามีปัญหาคดีใช้ถุงขนมในการต่อสู้ให้พี่น้องจับตาดูว่าวันที่ 18 เห็นเมื่อวานปากดีให้สัมภาษณ์ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลยมันมีสิถ้ามันไม่มีขบวนการถุงขนมภาค 2ไม่เกิดขึ้นหรอกมันต้องมีผมคิดด้วยสามัญสำนึกถ้านายก ไม่เคยมีประวัติเลวร้ายหรือประวัติหนีประกันมีความผิดครั้งแรกผมเชื่อว่าศาลท่านให้ประกันตัวใช่ไหมครับแต่ถ้านายขอมีประวัติเคยหนีประกันถ้าพี่น้องเป็นศาลพี่น้องจะให้ประกันตัวไหมและนายคนนี้เคยหนีประกันเมื่อปี 51พี่น้องจะให้ประกันไหมงั้นผมเชื่อว่างานนี้มึงเอ๋ยติดคุกแน่นอนครับพี่น้องครับเขาพยายามวิ่งเต้นกระบวนการนี้ถ้าเห็นเขาที่ศาลให้สันนิษฐานได้ว่าถุงขนมมันทำงานเขาอาจจะได้รับการประกันตัวแต่ถ้าถุงขนมทำงานไม่ได้ผมเชื่อว่าวันนั้นไม่เห็นหัวหรือเงามันแม้แต่น้อยหนีครับพี่น้องครับงั้นวันที่ 18 ที่จะถึงนี้ให้พี่น้องคาดเดาผมสันนิษฐานนะถ้าอยู่คุกแน่นอนครับพี่น้องครับแต่ผมค่อนข้าง เทใจไปว่า มึงหนีแน่นอนครับพี่น้องครับแต่พี่น้องครับนี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นผมย้ำนะครับว่า ความผิดตามมาตรา 112 ที่พวกคุณไปจับจ้วงไปให้ร้ายพระเจ้าอยู่หัวในอดีตที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่ออกมาจากปากและหัวใจของคุณ คุณไม่ต้องไปโทษคนอื่น ท่านอัยการท่านให้โอกาสคุณแล้ว แม้แต่คุณร้องขอความเป็นธรรมเขาก็ให้โอกาสในเมื่อมีบทสรุปแบบนี้นักประชาธิปไตยมันต้องเคารพกติกา อย่างนี้มึงเอาแต่ได้นี่หว่า
แปลกใจถ้าในประเทศไทยไม่มีขายสวัสดีครับ หลังจากเรื่องทักษิณที่ร้อนกว่าอากาศเดือนเมษาออกไป หลายคนอยากรู้จักทักษิณครับ ผมหยิบเล่มนี้ขึ้นมา Conversation with ทักษิณเล่มนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์เปิดใจ เปิดความคิดเปิดตัวตนทักษิณที่ชัดเจนมาก เป็นบทสัมภาษณ์โดยศาสตราจารย์ชาวอเมริกันชื่อทอมเพลตแต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคืออาจารย์ดร.สมเกียรติอ่อนวิมลได้พูดถึงหนังสือเล่มนี้ไว้บนเวทีมวลมหาประชาชนเวทีปทุมวันเมื่อ 26 มกราคม ปี 2557 ครับ
หนังสือชื่อ Conversation with ทักษิณหรือสนทนากับทักษิณวางขายที่เมืองไทยได้ไม่กี่วัน ก็ถูกเก็บออกจากร้านหนังสือจนเกลี้ยง ปัจจุบันนี้ไม่มีวางขายในประเทศไทย
ผมแนบ ลิงก์ของคลิปเอาไว้เผื่อใครสนใจจะฟังเต็มแต่ในอินเทอร์เน็ตครับไทยวิชั่นได้มีการลงบทความแนะนำหนังสือโดยดร.สมเกียรติอ่อนวิมลต้องไปหาอ่านเล่มนี้คุณทักษิณชัดเจนมากพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์พาดพิงพลเอกเปรมติณสูลานนท์พาดพิงถึงกระบวนการยุติธรรมแล้วบอกว่ามีการไปติดต่อผู้พิพากษาแล้วผู้พิพากษาบอกรอสัญญาณแต่ทักษิณพูดไม่ชัดว่าสัญญาณจากใครที่สำคัญคือพาดพิงถึงคนปากใต้ว่าคนปากใต้เป็นคนชอบแก้แค้นและที่ร้ายแรงมากพาดพิงถึงพี่น้องมุสลิมครับไปหาอ่านเล่มนี้แล้วท่านจะเข้าใจเลยว่าทักษิณคิดอะไรมีอีกหลายเรื่องที่ทักษิณพูดเอาไว้ในเล่มนี้แม้แต่กระทั่งการคิดกลับมาอย่างเขาใช้คำว่ามีเกียรตินะครับหรือในภาษาบางคำใช้คำว่าอย่างเท่ๆในเล่มนี้พูดไปชัดมากทักษิณไม่ปกปิดความคิดความรู้สึกตัวเองเลยแต่ที่สำคัญก็คือในตอนท้ายหนังสือเล่มนี้ทักษิณบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้หรือถ้าถามว่ากลับมาเมืองไทยแล้วอยากจะทำเหมือนเดิมไหมเขาตอบอีกว่าทำเหมือนเดิมครับหาหนังสือเล่มนี้อ่านนะครับอย่าแปลกใจถ้าในประเทศไทยไม่มีขายแต่ไปดูจากอินเทอร์เน็ตครับ
ในความเห็นผมเนี่ยวันที่18เนี่ยผมว่าเขาไม่ไป
มันแปลว่า สถานการณ์แบบนี้เราเจอมาเยอะนะ
เห็นแล้ว
ให้เสียงดัง
ให้เสียงดังไว้
ให้มั่ว
ให้มั่วไว้
แล้วกูก็มุดหนีไป
เพราะเนี่ยนะครับการประกาศใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
คือมันไม่มีความจำเป็นเลย
ใช่ใช่
เพราะตั้งแต่กลับมาเนี่ยนะครับพูดถึงคนเสื้อแดงนี่แทบจะไม่ได้ยิน
อืม
นะครับงานสำคัญ ต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่ามีภาพ ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ย ก็ไม่มีเห็นภาพอะไรเกิดขึ้นเลย วันนั้นก็บอกพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ท่วงทำนองแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไม่เคยเห็นเนี่ย เราเข้าใจว่าแกเป็นนักต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ผมว่าวันที่18เนี่ยลังเลมากที่สุด
แต่ถ้าวิเคราะห์ตามนี้นี่ถือว่ายุทธศาสตร์วันก่อนที่บอก อ่านเล่มแรกคือเรื่องหนีนะ
ถูกต้อง แต่ว่าการหนีที่ดีที่สุดคือต้องทำท่าว่าสู้
ใช่ใช่ใช่
นะครับอย่างถึงพริกถึงขิงเป็นไงเป็นกัน
เออ
ตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊ง
เออ
สู้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เบนซ์ไม่ใช่
มีค่ะมีรถพศ267นะเป็นรถเบนซ์ออกจากบ้าน แล้วก็
บ๊ายบายโบกมือบ๊ายบาย
อีกคันหนึ่งเป็น 8คย59นะคะเห็นเบนซ์เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะคะว่าเป็นรถใคร
เมื่อกี้เหรอ
บุญประสาทอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 ในฐานะหัวหน้าพนักงานอัยการที่ได้รับมอบหมายจากอัยการสูงสุด ให้เป็นผู้รับผิดชอบ ดำเนินคดีนี้ ได้ส่งฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรต่อศาลอาญา ตามข้อกล่าวหาดังกล่าวข้างต้นเรียบร้อยแล้ว ศาลอาญาประทับรับฟ้องไว้ตามคดีหมายเลขดำที่ออ่างจุด 1860/2567 ซึ่งบัดนี้คดีนี้ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลอาญาแล้ว
การเมืองที่กำลังเดือดตอนนี้4คดีสำคัญนะซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองเป็นกรณีพิเศษซึ่งศาลก็จะเริ่มทำการพิจารณาทั้ง4คดีในพร้อมๆกัน นะครับมี2คดีที่จะเริ่มดำเนินการนะครับก็คงจะเป็นคดีของทักษิณ ชินวัตร ซึ่งทักษิณก็มีการเคลื่อนไหวอย่างเต็มรูปแบบมีการพาคนเข้าบ้านเข้าเข้าออกออกประกาศว่าเสื้อแดง ไปให้กำลังใจให้ทนายความมาออกว่าทักษิณไปแน่นอนทักษิณไปแน่นอนไม่ต่างจากก่อนที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะหลบหนีออกจากประเทศไทยขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีการเตรียมเครื่องบิน นะครับไว้ที่สนามบินดอนเมืองนะครับตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 17 มิถุนายนพุทธศักราช 2567 ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ทักษิณออกจากประเทศไทย หมอดูต่างๆก็ต่างทำนายนะบอกว่า ทักษิณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเดินทางออกจากประเทศไทยเพราะดวงจะต้องเดินทางไกลนะครับแต่ก็อยู่ที่การตัดสินใจของทักษิณเองซึ่งผมเรียนไว้นะครับว่าบ้านเป็นเรือนจำเนี่ยสามารถทำได้ ในขณะที่กรมราชทัณฑ์บอกว่าถ้าทักษิณไม่รับการประกันตัวก็จะเข้าคุกทันทีพร้อมยินดีต้อนรับเข้าคุก นะครับในขณะที่ ระเบียบบ้านเป็นเรือนจำนะตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าทักษิณไม่ได้รับการประกันตัวก็ต้องเข้าเรือนจำในทันทีจะเอาบ้านไปเรือนจำในทันทีก็คงจะมิได้ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นนะมี4คดีสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษิณที่ถูกฟ้องร้องนะครับเป็นคดีที่1เรื่องของพรรค อย่างพรรคก้าวไกล นะครับที่จะโดนยุบพรรคก็เป็นประเด็นที่2เรื่องของเศรษฐาทวีสินนะฮะที่เรื่องของจริยธรรมนะครับ ถูกฟ้องร้องโดย40 สวก็เป็นประเด็นที่3เรื่องของสว นะครับที่มีการขัดต่อรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีการพบเป็นจำนวนมากเลยว่ามีการทุจริต เกิดขึ้นนะการเมืองตอนนี้กำลังเดือดผุดๆนะครับกำลังเริ่มต้นตั้งแต่วันที่18มิถุนายนพุทธศักราช2567เป็นต้นไปจะเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงที่ว่าก็จะมีอย่างน้อย2คดีฮะที่จะเป็นตัวจุดเริ่มต้นซึ่งปรากฏว่าไปดูตามหลักโหราศาสตร์ 9 นาฬิกาวันที่18มิถุนายนเป็นภพที่เรียกว่า เพชฌฆาตฤกษ์ นะครับจากนั้นไปก็คงจะมีคดีสำคัญสำคัญซึ่งในระหว่างนี้ก็มีโอกาสทั้งยุบสภาทั้งลาออกเป็นไปได้ สูงเลยทีเดียวซึ่งสถานการณ์ตอนนี้จับตามองให้ดีการเมือง สุดๆผุดๆ หุ้นก็ตกลงอย่างต่อเนื่องฮะ ปิดถึง 1,300 จุดนักลงทุนไม่มีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเลยนะครับเพราะที่ผ่านมาการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลื ดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น
ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบันบากบันก่อนนั้นเคยแตกสานสั้นเส้น
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น
บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พ
พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงมั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุก